เจ๊ไม่ได้ทำอะไรใครนะเจ๊สุภาพ
ฟ้าอย่าไปเชื่อผู้หญิงคนนี้น่าเกลียด
อย่าทำอย่างนี้นะโอ๊ยเจ๊
เดี๋ยวจะสวดขอชีวิตจริง
ค่ะเพื่อนๆคะเมตตาดิฉันเมตตาหมอปลาเมตตาเจ๊รัตนานะคะอย่าลืมอุดหนุนนะคะกาแฟเพื่อสุขภาพกล่องละ250 บาทมี15ซองนะคะกินได้ถึง2อาทิตย์อยากจะบอกว่าตัวนี้นะคะคาเฟอีนต่ำไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานมีเป็นอาราบิก้า 100% ที่สำคัญคือมีสมุนไพรกว่า27ชนิดเกี่ยวกับความงามหมดเลยไม่ว่ากลูตาไทโอนแล้วก็ เขาเรียกว่านะเดี๋ยวก่อนหนูมีจดไว้มีวิตามิน B6 นะคะ L กลูตาไทโอนทับทิมหรือว่าถั่งเช่าทิเบตโสมสกัดเห็ดหลินจือโกจิเบอรี่สารสกัดจากเมล็ดองุ่นแล้วก็ ใช้ถั่วเหลืองอะค่ะใช้ถั่วเขียว
ถั่วเขียว
ใช้ถั่วเขียวแทนน้ำตาล
ถั่วเขียวนะป้าใช่ไหม ใช่ไหม
เจ๊ขอโทษนะ
ที่ใช้คือถั่วเขียวใช่ไหม
เนี่ย
ไอ้ควาย
ค่ะตอนนี้นะคะกล่องหนึ่ง 250 บาทเราส่งฟรีนะคะส่ง
เดี๋ยวคนบ้านใต้จะแอบยิงเลย
15 ซอง
ฟรีเลยต่อไปก็คือเจ๊คะรบกวนช่วยหนูถือหน่อยนะคะ
ขอให้ถือก็ถือสิจะรีอะไร
อย่ามาทำอะไรเจ๊นะ
จะปาหน้าแม่งเลย
เพื่อนๆหูแตกหรือยังคะต้องขอโทษด้วยนะคะ
ไอ้สัตว์ไอ้หน้าด้าน
ค่ะยาสีฟันดร.
เดี๋ยวกูจะสวดเลยให้พระทำโทษอย่างหนักเลย
พีรุ่นปากดีตัวนี้นะคะใช้เท่าเมล็ดถั่วเขียวเท่านั้นเองนะคะเพื่อนๆ179 บาท
ถือสูงสูง
ใช้ได้4เดือนแต่ตอนนี้คือหนูว่า4เดือนใช้เพราะว่า
ไอ้สัตว์
อาจจะว่าใช้ด้วยเมล็ดถั่วเขียวจริงๆนะคะเพื่อนๆแล้วกลิ่นมันอะฆ่าเชื้อแบคทีเรียในปากนะคะ
ถือแบบนี้สิ ถือแบบนี้
มันทำฉันน่ะ
น้ำปลาร้า
ถือแบบนี้
เดี๋ยว
เอามา
น้ำปลาร้า น้ำปลาร้านะคะน้ำปลาร้าน้ำปลาร้าปรุงรสตัวนี้ค่ะน้ำปลาร้าสูตรปูม้า
ถือดีๆถือดีๆอย่าเพียง
ดูมันทำเจ๊เนี่ย
ของดร. พีสั่งมาได้นะคะเพื่อนๆ
ถือดีๆถือแบบนี้เลย
ไอ้สัตว์
เดี๋ยวจะขายของก็ถือดีๆ
ดูมันทำบังคับเจ๊เนี่ย
อย่ายุ่งกับเจ๊นะ
ถือดีๆขายแล้วเอาเลยเอฟเลยคอมเมนต์คอมเมนต์
พระจ๋าจัดบรรยากาศให้พี่โนดมาฆ่ามันเลยข้อ
ค่ะ ค่ะปลากระป๋องนะคะเราใช้ปลาแมคเคเรลถ้าปลาตัวใหญ่หน่อยใช้2ตัวถ้าตัวเล็กหน่อย
เดี๋ยวชีวิตจริง
ให้เขาเงียบปากได้ไหมมันต้องขายแม่งแล้ว
ใช้ 3 ตัวนะคะ ในซอสมะเขือเทศเกรด A นะคะ
นั่น เขาว่าเธอให้เงียบปากน่ะ ไอสัตว์สันดานคนนี้พระทำโทษไอ้เหี้ยเนี่ยหนัก
เงียบปาก
ค่ะต่อไปน้ำผึ้งเกสรป่าน้ำผึ้งเกสรป่าตัวนี้นะคะ
เงียบแล้วพอให้เงียบไม่ต้องขายนกหัวบอกเขาด้วยทำไงเอาไหมที่ผม
โอ้ย
อย่ายุ่งกับเจ๊นะ
เอาเลยเอาเลยไอ้สับมาเลย
เอา มาเลยมา มาเลย
เอาเลยเอาเลยสับมันเลย
มาเลย
นี่
โอ้ย
เมื่อกี้ผมดูดนมป้า
หอมกันเฉยๆ
เมื่อกี้ผมดูดนมเขา
พระจ๋าทำโทษไอ้ควายคนนี้หนักเลยค่ะ
อ่ะป้าต่อ
ค่ะเพื่อนๆคะตอนนี้อ๋อโกโก้ราคาเท่าไหร่เหรอคะโกโก้เรายังผลิตมันหมด
คือตอนนี้โกโก้น่าจะหมดของนะ
ผลิตไม่ทันค่ะโกโก้ผลิตไม่ทัน
คือตอนนี้นะฮะ FC คือมันเหลือแค่กาแฟเพื่อสุขภาพ
ตอนนี้ผลิตไม่ทันจริงๆผลิตไม่ทัน
ไอโกโก้กับกาแฟเอสเปรสโซ่กับคาปูชิโน่ อดใจรออีกนิดนึง
ผลิตไม่ทันรอนิดนึงนะคะเพื่อนๆตอนนี้ของหมดจริงๆต้องขอบคุณทุกคนที่เมตตาเรานะคะน้ำผึ้งเกสรป่าตัวนี้นะคะสั่งได้นะคะ F หน้าจอ
ราคาไม่ถึง100คอมเมนต์เลย
98 บาทนะคะกินได้ตอนนี้ถ้าไม่กินแบบเจ๊เราไม่กินแบบเจ๊เจ๊เราทาน
แล้วก็ตามด้วยรหัสเลย เจ๊แดกไหมเขาถามว่า
มื้อ พูดจากัน
กินไหม
เจ๊ถือให้หนูแป๊บนึงนะคะ
ไอ้หน้าหีไม่ใช่ความจริงบ้านกูเลย
เห็นไหมบอกหน้าหมีแล้วพี่หน้าหมีหมอปลาหน้าหมี
ไม่มีละหีเลย
พระโดนใจพูดเหรอ
เดี๋ยวพี่โนดก็มา
มาทำอะไร
ชีวิตจริงบ้านกู
มาทำอะไรนะพี่โดนฮะ จะมาซื้อของเหรอ
มึงอยู่
ค่ะ
ซื้อเท่าไหร่มีเงินหรือเปล่าหยิบตังค์100สิมี
ค่ะ
ไอ้แม่เย็ดแม่ไอ้
ไหมเงียบปากเลยไม่ต้องพูดเอออย่าอย่า
ปาดหน้ามึงเลย
อย่าอย่า
หนู โยวันที่ 24
อย่า
มึงทำอย่างนี้นะชีวิตจริง
พี่ติ 24พี่ติ 24ไป
คนจะมายิงมึง
ค่ะเพื่อนๆคะถ้า อยากสั่งสินค้าถ้าสมมุติว่าแอป F ไม่ทันแล้วใช่ไหมคะโทรมาที่ 0958456432 นะคะหรือ 0957262194 นะคะ
ใครสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายเป็น dealer
เป็นตัวแทน ติดต่อมาได้เลยนะคะ
นะแต่พวกนายหน้าไม่ต้องโทรมาหรอก เราอยากให้
ค่ะ
dealer ตัวจริงเพราะว่านายหน้าไปบวกเยอะ
ค่ะ
นะเราไม่อยากให้ผู้บริโภคเนี่ยต้องรับผิดชอบค่าบวกนายหน้า
ค่ะ ค่ะ
นะเราไม่ต้องการตรงนั้นเราต้องการให้ผู้บริโภคเนี่ยกินของถูกกินของดีนะอย่าง dealer กับเราเข้าใจแต่ส่วนมากตอนนี้นายหน้าค่อนข้างโทรมาเยอะไม่ต้องโทรมาหรอกนายหน้า
ค่ะค่ะ
เราต้องการ dealer ตัวจริงนะ
ค่ะตอนนี้นะคะบอกแล้วไม่ต้องการอะไรอยากได้ออเดอร์เป็นกำลังใจให้พวกเราอันนี้เป็นมิติใหม่แห่งการรีวิวสินค้าขั้นเทพมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการที่แบบ เทคนิคเราดีไหมคะเจ๊
ดี
ดีมากมันจะแบบมีพูดไปแต่ไป
บ้านเราอะไรที่เป็นจริงจะงดงามพระสงฆ์เอามือสับเลยคนสิ่งที่ไม่ใช่ในบ้านเนี้ย
งดงามสง่างาม สับมันให้เหลือง ใช่ที่บ้านเรามีใครบ้างนะคะเจ๊
รู้ตัวหมดเลย
ใครรู้ตัว
คน โอ้โหยุ่งเรื่องส่วนตัวใช่ไหม
ไอ้เหี้ยคนนี้ไม่ใช่เลย
ค่ะ ค่ะถ้าเมตตาเรานะคะเมตตาพวกเราเมตตาคนที่อยากให้เราไปช่วย ช่วยฉุดเขามาจากความทุกข์ที่เขากำลังตกได้รับอยู่ตอนนี้เมตตาแค่อุดสินค้าเราไม่ได้แค่ได้สินค้าที่ดี
แบง
ไม่ใช่แค่สินค้าที่ดีอย่างเดียวไม่ใช่ของที่ว่าราคาจับต้องได้
ค์ได้คุยกับเคสที่ว่า แม่กับลูกชายอยู่ตึกร้างยังไง
ยังอยู่ตึกร้างด้วย ใช่ไหม ไม่เกี่ยวกับตึกร้างใช่ไหม
ไม่แล้วมันโอเคไหมเพราะว่าผมเนี่ยได้ติดต่อดร.พีเนี่ยอาจจะเอามาทำงานที่บริษัทผมอะ เด็กกี่ขวบอะเด็กกี่ขวบอะ
โอ้โหพูดอย่างนี้มึงรู้ปากนะ พระจ๋าทำโทษไอ้หน้าด้านหนูนี่ยังหนักเลยค่ะ
ค่ะค่ะ
ไม่พิมพ์มาตอนไหนผมไม่เห็นนะ
ไม่ใช่ชีวิตจริงบ้านนี้เลยพระสงฆ์พูดกับคนบ้านใต้
แบงค์ลองส่งให้กลุ่มผมอะเพราะว่าเด็กอายุเท่าไรเช็ค
พระให้ถามมากันเห็น
ในหน้านี้จำได้เลยเป็นหลานชาย
เพราะว่าไม่แล้วก็ไปช่วยเขาแต่สิ่ง
หลานชาย
ไอ้เหี้ยคนนี้ไม่ใช่
ที่สำคัญเราต้องการให้อาชีพเราอย่าให้เงินเราให้ส่วนหนึ่งอยู่แล้ว
ไม่ใช่เลยคนอื่นไม่ใช่นะ อื่น
ในการเลี้ยงลูกเขาเข้าใจไหมแต่เราอยากให้เขามีชีวิตดีกว่านั้นตอนนี้เขาอยู่ตึกร้างใช่ไหม
อ๋ออันนี้ตังค์มาให้เหรออ๋อไม่ได้มาเอาไม้กางเขนขอมาขอบคุณไม้กางเขนไม้กางเขน
เขาทำงานอะไรอ่ะ
เจ๊ให้ไม้กางเขนน้องหนูนะน้องชายหนูเองค่ะ
โอ้วะ คิดดีทำดีให้เป็นคนดีตลอดชีวิต
ให้พร อ๋อ
อ๋อเขาอาจจะมีครอบครัวอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า
มันไม่ใช่ชีวิตจริงบ้านนี้แล้วนะ
ค่ะมีคนบอกว่า
แล้วจะไปเมื่อไหร่อ่ะ
อ๋อ ลูกสาวที่เชียงใหม่บอกว่าสั่งปลากระป๋อง5 ลัง
โอเคโอเคโอเค
โอเคหนู ปลากระป๋อง5 ลัง
เพราะว่ายังไงอ่ะเราไม่ได้ทิ้งโอเค
ปลากระป๋อง 5ลังหนูสั่งไปในเพจเลยลูก
แบงค์ครับ ในเพจหมอปลาปลากระป๋องเลย
ปลากระป๋อง5ลังสั่งไปเลยน้องน้ำอันนี้ร้านโกกีที่เชียงใหม่ไอ้โกกีที่เชียงใหม่เป็นอาหารเกาหลีก็เริ่มเอาผลิตภัณฑ์ของเราไป
เอาไปเลยเอารัตนาไปด้วยกูก็เลี้ยงไม่ไหวแล้วยกไปเลยกูให้ทั้งหมด
เนี่ยมันทำเจ๊
ปล่อยเจ๊นะไป
กูไม่เอาแล้วเอาไปเลยเอาไปเลย
ปล่อยเจ๊ปล่อยเจ๊นะเจ๊ดูสิ ทำหนูอีกแล้ว
ไอสัตว์ชีวิตจริงนะพระพูดเลยนะ
ค่ะ
ให้เพื่อนพี่โนดบ้านใต้แอบยิงไอ้นี่
ค่ะค่ะ
เอาได้เอาไปเลย
ค่ะ
กูไม่ไหวแล้ว
กูก็ไม่ไหวมึง
เราเลิกกัน
ไม่ได้เป็นอะไรกับมึงไอ้ควาย
เป็น
เจ๊จ๋าถือให้หนูแป๊บนึง
แล้วเมื่อคืนคุณชวนผมไปนอนกับคนทำไม
ไอ้คนอย่างนี้มันจะนอนกับควาย
อ้าวคุณเป็นไฟดิ คุณหาว่าเมียผมเป็นไฟนะ
เฮ้ยกูไม่ได้พูดถึงเลยนะ
เอ้าเมื่อกี้คุณว่าถ้าคุณเป็นเนี่ยจะนอนกับคนก็เป็นไฟก็เมียผมเป็นไฟดิ
เจ๊อันนี้อร่อยไหมคะชื่นใจกินแล้วสดชื่นดีเนาะ
ไอ้นี่มันเลอะปากนะ
บันเลอปากเนาะ
พระสงฆ์ตีนกระทืบเลยอะที่วัดนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
พระสงฆ์โหดมากที่กระทืบเดียว
ค่ะ
รัตนา
เขามีคนบอกว่าไม่ขำแล้วว่าบอกหมอปลาหน้าหมีเมื่อกี้เขาหน้าหมีป่ะที่เจ๊บอกหน้าหมีหรือหน้าอะไรนะ
ยิ่งกว่าควายอีก
ไม่เมื่อกี้หนูบอกว่า อ๋อเขาว่าพี่หน้าหมีหน้าหมีแกบอกไม่หน้าหมีแล้วหน้าอะไรนะ
ไม่พูดละอยู่ในจิตใจแล้ว
อยู่ในจิตใจแล้ว
เหรอ จริงเหรอ
ค่ะ
ไอ้ควาย พระพูดอย่างนี้เลย
ค่ะเพื่อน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 ๆคะ
เดี๋ยวพี่โนดมากับตำรวจ
<laughs> ค่ะอุดหนุนพวกเราเถอะค่ะสินค้าของเราอ่ะไม่ได้แค่ได้ของดีไม่ได้ของถูกและของที่เป็นออร์แกนิกอย่างเดียวยังได้ร่วมบุญทางอ้อมด้วยนะคะให้เราได้ดำเนินในการไปช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ฉุดจากความตกทุกข์ขึ้นมาได้ด้วยนะคะ
ไม่ คือ เคสเนี้ยมันมีเด็กท้องคนหนึ่งฮะเหมือนว่าไปอยู่ที่ ตึกร้างแห่งหนึ่งแล้วมีคนส่งมาให้
น่าสงสารนะ
มันไม่ใช่ชีวิตจริงเลยนะ
กับรายการคู่ซ่าปลาภัย
ไม่ใช่
น่าสงสารมากคนท้องโดนทิ้งที่ตึก
นะ ผมคิดว่าไวๆเนี้ยผมจะลงพื้นที่ไปสอบถามรายละเอียด
อยู่ที่จังหวัดอะไรคะ
ยังไม่รู้แน่จริงว่าจังหวัดอะไรแต่เหมือนว่ามันมีเด็กอ่อนไงปะ
อืม ค่ะ
มันมีลูกอ่อน
น่าสงสาร
เราก็คงจะต้องเอาเด็กคนนี้ หางาน แต่ ดร.พีเนี่ยก็น่าจะให้จะอยู่ที่บริษัทอย่างน้อยคือมีที่อยู่เป็นหลักแหล่งและให้เด็กมันใหญ่กว่านี้ก่อน
ค่ะ
แล้วเราก็ต้องเอาทุนพวกนี้ให้ค่านมเด็กนู่นนี่นั่น
คือต้องบอกก่อนไม่ใช่ว่าอยู่ดีแบบโอ๊ยมึงตอแหลหรือเปล่ามึงเอาของขายแล้วไม่ให้ทุนเราหักค่าใช้จ่ายก่อนสิ่งที่เหลือจากตรงนั้นนะคะที่เพื่อนๆเมตตาอุดหนุนเราเราก็ไปต่อยอดทำความดีและทุกความดีของเรา
ไม่ เอาตรงๆเลยนะทำมาเนี่ยยังไม่เห็นเงินเลยนะ
ยังไม่เห็นเงินแต่ว่าเราได้ทำคือได้ช่วยคน
เราได้ช่วยคนเห็นเลย
ได้ช่วยคนแล้วเราได้ต่อยอดคือเราตั้งใจคือมี12สินค้าของเราที่เป็นโปรเจกต์ของเราที่จะทำยังค่ะแต่ว่าสิ่งที่ทำคือเอาตรงนั้นเพิ่มจากนั้นมาต่อตรงนี้และสิ่งที่เหลือก็คือร่วมบุญ
แต่ยังไม่ครบตอนนี้ ตอนนี้เราก็มีปลากระป๋องยาสีฟัน
ค่ะ
กาแฟเพื่อสุขภาพน้ำผึ้ง
ค่ะ ค่ะน้ำปลาร้า
น้ำปลาร้า
ค่ะ
แล้วก็
ตอนนี้จริงๆมันมีกาแฟแล้วก็โกโก้แล้วก็ตัวนั้นแต่ตอนนี้ของมันขาดตลาด
ใช่แต่ไวๆเนี้ยก็จะมีสบู่
ของมันขาดตลาดอยู่ ค่ะ
จมูกลำข้าวซึ่งเราเอาหน้ารัตนาเนี่ยเป็นคนรีวิวเชื่อไหมพอทาปั๊บเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ลิ่มผิวหนังเนี่ยออกมาเป็นไหว้ทำไมไม่ใช่พระ
จะบอกว่าไอ้นี่มันแต่งเรื่องนะพระบอกมา
ค่ะ ค่ะ
อย่าไปฟังมันนะ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งบัวหิมะสำหรับคน
แล้วก็บัวหิมะ
มันเป็นกลิ่นแบบว่าธรรมชาติที่เป็นแบบว่า หอมสดชื่น
เฮ้ยด่าทำไมเมื่อกี้ด่าไอ้สัตว์ใครด่าใคร
เจ๊ไม่เคยว่าใครงั้นเลยนะ
เฮ้ยเมื่อกี้กูด่าไอ้สัตว์ก็หันหน้าด่าพี่ด่าใครเมื่อกี้กูด่าใคร
ไม่จริงไม่จริงเจ๊ไม่เคยด่าใคร
ไอ้นี่
เฮ้ยเมื่อกี้คุณด่าใครคุณด่า
ด่ามึงเลยอ่ะ
<laughs> ชัดเจนนักเลงพอเอาดิหูเจ๊เจ๋งเมื่อกี้เจ๊ด่าใครคะ
เดี๋ยวพี่โนดก็จะเกิดชีวิตจริงไม่ใช่มัน
ด่าทำไมอ่ะ
ใช่
โว้ยมันที่เอวแล้วเนี่ย
เอ้าคุณด่าฉันทำไม
อย่าทำเจ๊นะปล่อยเจ๊
แล้วด่าผมทำไมด่าทำไม
เดี๋ยวกูจะบอกแถวนี้หมดเลยถือปืนกันน่ะ
ด่ามีเรื่องนะ
มีเรื่องสิ
ค่ะ
คนบ้านใต้จะเอาจริง
ลงสิ
นักเลงที่มาเลย
เลย
สู้ใจขาดดิ้นค่ะเจ๊รัตนาซึ่งไม่เคยยอมใครค่ะ
คนบ้านใต้พูดกันเลยนะเพื่อนพี่
พูดว่าอะไรพูดมาเลยพูดมาเลยพูดมาพูดมาอย่าเงียบปากพูดมาคุณอย่าเงียบปากพูดมาคุณอย่าแหกปากเงียบมาคุณอย่าช่วยหาคนช่วยคุยกับผมเนี่ยจ้องตาผมจ้องตาผมจ้องตาผม
โว้ยมันบีบตัวกูนะไอ้หน้าเหี้ยไอ้หน้าเหี้ยไอ้หน้าเหี้ย
พระโดนใจพูด ค่ะ
เดี๋ยวพี่โนดก็มาจริงในชีวิต
เดี๋ยวจะมาแล้วนะคะพี่โนดนะคะค่ะ ลืมไปเลยว่าจะพูดอะไรกล่องละ250 บาทส่งฟรีนะคะ
ไม่ก็คือใครที่สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายอย่าไปวางขายร้านค้าของท่านก็
ค่ะ
inbox เข้าไปในเพจหรือตอนนี้อยาก่จะซื้อติดครัวเรือนไว้ก็คอมเมนต์ตามรหัสสินค้าที่ขึ้นอยู่หน้าจอเลย
ใช ค่ะใช่ค่ะเจ๊ถือให้หนูแป๊บนึง
นะเราบอกแล้วว่า สินค้าเราไม่ได้ทำให้ผม
โอเค
โชว์อะไร
เธอพูด
รวยหรอกครับแต่มันทำให้อีกหลาย
เพื่อนๆ ของเราดีเนาะของเราดี
พูดดีมากพาย่อม
ชีวิตอ่ะ
ค่ะ
รู้
ได้ต่อยอดอาชีพเขา
ไอ้คนนี้แหละ
จากคนที่กำลัง
และได้ต่อยอดอายุเขา
ใช่ค่ะเหมือนกับว่าเขากำลังทุกข์แล้วก็ไม่ได้รับความเป็นธรรมหรือหลายๆเรื่องราวซึ่งมันไม่มีทางออกเจอทางตันบางทีเขาบอกว่าหมาจนตอกอะยังไงก็สู้แต่บางคนมันสู้แล้วมันสู้ไม่ได้ค่ะด้วยการที่มันทุกอย่างอะมันต้องมีเงินในการดำเนินชีวิต บางทีแบบเราอยากซื้อของ
โอ๊ย
อะไร
จี้เอวเราเจ็บมากเลย
อะไร
ทำเจ๊ทำเจ๊เหรอ
อะไร
กูจะให้พี่โนดยิงมึง
ยิงแน่นอน
จะให้พี่ดนัยตบมึง
เออมึงพูดไปเถอะ
พูดแล้ว
คนมันตายเขาพูดกันหมดเลย
พูดหยาบมึงกูทุกคำ
จี้เราแรงเลยเจ็บมากเลย
ใช่ หูทำกับเจ๊อย่างนี้ไม่ได้คืนนี้ไปนอนข้างนอกเลยนะนี่บ้านเจ๊นะ
ด่าทำไมด่าทำไม
เพื่อนๆหูแตกหรือยังคะ
มึงมาจี้กูทำไมล่ะไอ้ควาย เดี๋ยวชีวิตจริงกูใช้คนบ้านใต้แอบยิงเลย
เหม็นปากวะเหม็นปาก
เหม็นควายเนี่ย
เทียนทุกคำอ่ะต่อ
ก็บอก ค่ะแล้วเราจะบอกว่าอุดหนุนเราเถอะค่ะเมตตาเราเถอะค่ะสิ่งที่ทุกคนได้เนี่ยได้ทำบุญเป็นทางอ้อมด้วยนะคะทำบุญทางตรงเลยดีกว่าสิ่งที่เหลือมันคือไปต่อยอดบุญบุญคือความดีถึงไม่มีใครเห็นก็เป็นบุญนะคะ
เนี่ยเอาง่ายเลย 2 ถึง 7เนี่ยผมต้องเดินทางยังไม่บอกว่าเดินทางไปไหน คือ
ไม่ได้อยู่บ้านนะคะ
ไม่ได้อยู่บ้าน2 ถึง 7พฤษภาหมอปลาไม่อยู่บ้านนะ
ต้องไปช่วยคน
ถ้าใครจะมาหาหมอปลา2 ถึง 7หยุดยาวเลย
ไม่อยู่นะคะ
5 วัน5วันเนี้ยผมต้องเดินทางไปต่างจังหวัดไปหลายจังหวัดมากเพราะเคสร้องเรียนมาหรือเคสผีเข้าผีออก
ค่ะ
นะหรือแต่ FC ป้ารัตนาไม่ต้องกลัว เราก็จะเอาป้ารัตนาเนี่ยไปปล่อยไว้ที่บ้านพักคนชราวัยนี้ครับ
ไม่ค่ะเอาไปด้วยค่ะเพราะว่าเจ๊ต้องนอนกับหนูนี่เขาเป็นพี่น้องกัน
ไม่เอาไป เอาไปเอาไป ไม่เอาไปขอร้องไม่เอาไปเงียบปากไม่เอาไปหนักรถไม่เอาไป
ต้องไปด้วย เจ๊นั่งรถกับหนูนะ มัน ก็ต้องไปนะคุณนะ
จะไหว้ใครไม่ใช่พระไม่ต้องไหว้ไม่ต้องไหว้ไม่ใช่พระไม่ใช่พระ
กูจะดำเนินการกับพระ ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
เอาอีกเจ๊อย่ายอม
พี่ศักนินเป็นคนจริงในบ้านนี้มันโนด
ยังไงล่ะมีจริงๆด้วย
อะไร
กูไม่พูดอะไรแล้ว
เขาไม่ได้พูด
เงียบไปนะเงียบไปนะเงียบเลยนะเงียบไปนะเงียบเลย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 นะ
ป้าพูดบอกอะ ไม่ต้องมาชี้หน้ากูไอ้เฮียเลยนะไอ้เฮียเลยนะ เดี๋ยวชีวิตจริงกูจะบอก
เงียบเลยนะเอาเมื่อกี้บอกว่าไงให้เงียบอ่ะ
ไอ้สัตว์
ตบเลย
ตบสิ
นักเลงนะนักเลงนะ
นี่น้องช่วยด้วย
หยุดเลย
เดี๋ยวกูจะบอกพี่โนดเลยชีวิตจริงเนี่ยให้แอบยิงไอ้นี่
เอา FC คอมเมนต์ครับคอมเมนต์ซื้อสินค้าครับคอมเมนต์ซื้อสินค้ารัตนาเลยคอมเมนต์ไปเลยอย่า
ไอ้สัตว์
เอาไง
สงัดอีกแล้ว
พระสงฆ์เขาพูดแล้วนะรัตนาใจเย็น
พระสงฆ์พูดว่าไงพระสงฆ์พูดว่าไง
ค่ะ
ๆให้คนมาแอบยิงมึง
ยิงใคร
ยิงมึงเนี่ย
ยิงคุณนั่นแหละ
กูเป็นคนดี
ขึ้นดีที่ไหน เอาอย่า
เนี่ยมันจี้เอวเลยแหละ
เดี๋ยว
ฟ้า
นะ
โดนแน่เดี๋ยวโดนแน่
พี่ไม่ได้จี้นะเขาตะกิดว่า
พี่ไปนอนหน้าบ้านเลยนี่บ้านเจ๊นะ
คืนนี้เจ๊มานอนด้วย
โอ้โห
เจ๊ไม่ใช่คนแบบนั้นเลยนะ
ให้เมียเธอหลับก่อน
ไม่จริงเลย
โอ้โห ฟังนะไอ้ปากสักกระเบือพูด
ค่ะใช้สักกระเบือพูดแทนปากแล้วค่ะ
อ้าว
เดี๋ยวชีวิตจริงพี่โนดนะ
ค่ะเพื่อนๆถ้าสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะ
เล่าเลย
095 845 6432 นะคะหรือ 095 721 เอ้ย 726 2194 ค่ะรีบพืชไปนิดนึงค่ะหรือจะสั่งสินค้าถ้า F ไม่ทันนะคะโทรไปสั่งได้ตามในเพจของหมอปลาดร.พีหรือหมอปลาปลากระป๋องนี้เลยได้นะคะเพื่อนๆตอนนี้นะคะทุกอย่าง ที่เราทำมา เราอยากให้ทุกคนใช้สินค้าที่ดี มีอย.ที่ถูกต้องเป็นออร์แกนิกแล้วก็จับต้องได้ที่สำคัญคือได้ร่วมบุญด้วยนะคะเพื่อนๆได้ร่วมบุญทำดีและได้ช่วยเหลือคนอีกหลายๆชีวิตแค่เขาบอกว่า กำลังใจจากใครบางคนนะคะช่วยส่งผลให้อีกหลายๆคนยังหายใจ
ฟ้า
นะคะ
เขาบอกว่า ลูก3 คน
เกิดอะไรขึ้นนะ
2 คนแรก 4 ถึง 5 ขวบคนเล็ก2 ขวบ แล้วก็ เก็บของเก่าเก็บขยะเข็นในปั๊ม